คนก้นครัวนะครับมา พามา บ้านป้านะครับ ก็วันนี้เป็น แกงส้ม ปลาดุกทะเลใช่ไหม
ปลาดุกทะเล
ปลาดุกทะเลนี่ไข่ปลาดุกนะครับ เพื่อน ที่ติดตามผมอยู่นะครับ
ใหญ่ปะเนี่ยไข่ปลาดุก ตัวมันโต
นี่น้ำแกงเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ส่วน
เดี๋ยวแกงส้มอย่าไปกินดีกว่าแล้วไปหุงข้าว
ก็จะมีในส่วนของ
ข้าวข้างใน
พริกแกงส้มแล้วก็ ปลาดุกทะเล
มีผักบุ้งถั่วผักโบ
แล้วก็ผักบุ้ง ถั่วแล้วก็ผักโบกนะครับ
ภาษาอีสานผักพาย
ภาษา
อะไรนะผักอะไร
ผักพาย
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 ผักพาย นี่ไหมถั่ว
นี่ก็ถั่วนะครับนี่ถั่วฝักยาวอันนี้ผัก
ถั่วฝักยาว
ยาว
บุ้งไทยนะครับแล้วก็
น้ำมะกรูด
ผักโบก
น้ำมะกรูดครับ
เห็นป่ะในลูกมะกรูด
อันนี้ลมมะกรูด
น้ำมะกรูดไว้ใส่ มันมีผักโบกใส่มะกรูด
กระดูกมันแข็งมาก
นี่ขนาดว่าแกงหม้อเล็กเนี่ย ปลาตัวมันใหญ่
แค่เห็นปลาก็น่ากินแล้วครับ
ใส่เข้าไป
โอเค
ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
ต้องรอให้แกงส้มเดือดก่อนนะครับแล้วก็ใส่ปลาไปมันจะได้ไม่คาว
ดู
โอ้นี่ไข่โอ้โห
ไข่ปลา ปลาดุก
น่ากินมากครับน่ากิน นี่ทำแบบบ้านๆเลยนะครับ
จะแกงตั้งวานแล้วพอดีเมื่อวานกับข้าวเยอะ เลยไม่แกงเลย
หม้อนี้ก็ ทานไปได้หลายวัน
มื้อเดียวหมด
มื้อเดียวหมดนะคนเราเยอะนะครับ ลูกๆเยอะหลานๆเยอะ
เดี๋ยวพอ <laughs> พวกนั้นมาก็ พวกมาจากแม่กลองก็แล้ว เศษโก
เดี๋ยวรอให้ปลาสุกก็
ปลาสุกก่อน
ใส่เครื่อง ที่เหลือนะครับ
ให้ไข่มันสุกหน่อยก่อน ไม่ค่อยเปรี้ยวเดี๋ยวสับมะกรูดอีกสักลูก ตั้งไว้จนตัวอะไรมากินผักบุ้งเหลือหน่อยเดียวเนี่ยผักบุ้งสองกำ ผักบุ้งสองกำเหลือแค่นี้
เราก็ใส่ ผักบุ้งลงไปนะครับ
ยายโต๊ะถุงมายายโต๊ะ เตรียมถุง
ถั่วฝักยาว
เดี๋ยวคลุกไปทีหลังโต๊ะ เกือบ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 
แล้วก็ อันนี้ เราจะใส่น้ำมะกรูดลงไป เพื่ออะไรป้อย
ไม่เปรี้ยวเลย
อ๋อแทน ส้มมะขามเนี่ย
แทนส้มมะขาม
อืม
แทนส้มมะขามแทนส้มมะนาว มีลูกมะกรูดเยอะแล้วก็ใช้ลูกมะกรูด ตำน้ำพริกอร่อยที่สุด ลูกมะกรูดอ่ะ
พริกกะปิ
ใช่ น้ำพริกกะปิที่อะไรมะนาวมะนาวมะนาวเนี่ย
อ๋อ
แทน
แต่ว่าตามท้องตลาดมันจะแพงกว่ามะนาวใช่ไหม
เมื่อเนี่ยซื้อมา10 บาท
อ๋อทำไมถูกจัง
พวกแม่ค้าที่เขาไอ้นี่เขาเอาผิวไปตำน้ำพริกนะ
อืม
ตำพริกแกงอ่ะเขาเอามาขายถุง10 บาท
อืม
บาทเต เอาไว้แกงพวกไอ้ อะไรปลาเจียวอ่ะ แกงส้มปลาเจียวกับไอ้หน่อไม้ดองอ่ะ
อืม
ใช้มะกรูด อร่อย
แต่ทำไมเขาไม่ ค่อยใช้กันเนาะ แต่
ใช้มะกรูดอร่อยกว่าคนไม่ค่อยชอบตำน้ำพริกน้ำเพิกอะไรก็อร่อย
อืม
เพราะมันในเนี่ยมัน ก่อนเนี่ย ที่นี่ไม่มีเนี่ยบ้านประพิษเนี่ย ลูกมะกรูดเหลืองๆอ่ะไปเก็บมาทิ้งถุงใหญ่ๆอ่ะ
อืม
เอามาเนี่ย เอามาไว้แกงส้มไว้ตำน้ำพริก แต่ลายเนี่ยมันแพงๆ พวก ไอ้ มะนาวมะนาวอะไรแพง เดี๋ยวจะบีบใส่ขวดด้วย ใส่ขวดแช่ตู้เย็น ห้าเดือดแล้ว เดือดแล้วมันก็จะอร่อย จะใส่ผักโบกหน่อยผักโบกมันออกขมๆ
อ่า
ที่บ้านนี้เขาไม่ค่อยเน้นปลาไม่ค่อยกินปลากันหรอก
กินแต่ผัก
เดี๋ยว
เนี่ย
ปลาก็ไอเนี่ย
แกงส้มสีสวยมากนะครับ
เดือดแล้วเดือดแล้ว
กลิ่นหอมมากเลย น่าทาน
กินข้าวยังอ่ะ
ป้านี่มาม่าใครอะป้า
มาม่าฉันซื้อมาจากวัด
เท่าไหร่
มาม่า40 บาทของซื้อป้าพิษมา
มีไวไวเหลือแล้วอะ
ก็มันไม่ไวๆกับมาม่าไอ้นี่นะเนี่ยต้มยำกุ้งเพราะว่าพวกไอ้เจ้าการเขา ไม่ชอบอย่างอื่น
เออเออ
เอามาขายไอ้พวกการมานอนตั้งกี่ถุงว่า8 ถุงมั้ง ป้าพิษขายถุงละ 40ก็ว่าเอามาฝากไอ้อะไรอ่ะ
ก็เอาไปแล้วงั้นน่ะ
มาฝาก
ว่าของแกงส้มเนี่ย
ยายเพนยายเพน ไม่เอาก็ฉันก็เลยวางไว้ตรงนี้ว่าถ้าไม่มีใคร
นี่ตามด้วยผั
เอาวางไว้ก่อนเนาะ
นี่ฉันก็
กโบกนะครับเพื่อนๆ
ไม่มีใครเอาฉันก็วางไว้
เบิกด้วยผักพายนะครับ
แช่ตู้เย็น จะไปกินข้างในบ้านหรือว่ายังไงอ่ะจะเอา
กินในบ้าน
ไปเอาถุงมา ถุงอยู่ตรงนู้นน่ะตรงชั้นน่ะ ดูถุงยายเล็กตรงในตะกร้า ถุง6x9อ่ะ ไม่งั้นถุงของฉันมันเล็ก
ผักโบกอันนี้ก็
ใส่ไม่หมดหรอก
กินแก้มกับส้มตำก็ได้นะครับที่เขาใช้กัน อันนี้ เรามาใส่ในส่วนของแกงส้มปลาดุกทะเลนะครับ
แต่ธรรมดาแล้วเขาจะแกงส้มกับปลาดุกเราอ่ะผักบกนะ แกงส้มผักปลาดุกเราอ่ะอร่อย ใส่น้ำมะกรูด ไม่ค่อยจมต้องกดให้มันไอ้นี่หน่อยมันลอย จะลอย ให้มันจมน้ำ จะออกขมๆนิดๆไอ้พวกเนี้ย เดี๋ยวเวลาแกงส้มแล้วมันอร่อย
ผักโบกนะ
ที่เขาไปย่างแก้มส้มตำ
ครับ จะออกรสขมนิดนึง
โอ้ย แกงน่าอร่อยน่าอร่อยสุดๆสุดๆดูไอ้นี่
น้ำข้น
ไข่ปลามันข้น
ไข่ปลา
ปลา เดือด เชื่อ
เดี๋ยวสุกแล้วเดี๋ยวให้ป้าอ๋อยตักชิ้นปลาให้ดูนะ
ไข่ปลา
ชิ้นปลากับไข่ปลา นี่น่าทานแค่ไหน อันนี้ก็หอมแล้วครับ
ผักเนี่ย
กลิ่นหอมมาก
ตำพริกแกงเองอร่อย ปลามันอยู่ไหนเนี่ย ผักมันอยู่ข้างบนทั้งหมด
นี่โอ้ย
ดูไข่ปลา ไข่ปลาข้น ไม่ดูไข่ปลามันจับก้อน
อ่า
ให้มันเดือดหน่อย เดี๋ยวไข่ไม่สุก
<laughs>
ตัวมันใหญ่
น้ำลายไหลแล้วน้ำลายไหล
ไข่มันนี่ไข่มันนี่ ให้มันเดือดตรงกลาง ผักก็สุกแล้วแต่กลัวปลาไม่สุก ไข่ปลามันใหญ่ไงแล้วไข่ปลามันเป็นน้ำแข็งอยู่ด้วย
อืม
ไข่ปลาอยู่ไหน โอ้โห
ว้าว
เนื้อปลาไข่ปลาไปอยู่ตรงไหน ไข่ปลาจับก้อนเลย ไข่ปลาไปใสนี่ แม่ค้าอะไรอ่ะปิดนี่ ไข่ปลาหาย
อ้าวครูกุ๊กยังไม่เสร็จอีกเหรอคะครูกุ๊ก
นี่ดูไข่ปลาเดี๋ยวไข่ปลาไม่สุกเยตุ๊ก
เออไม่ใช่ นู่นถามครูกุ๊กคนนี้ ว่ายังถ่ายไม่เสร็จอีกเหรอคะ
สุกยัง
ครับ
ดูไข่ปลาไข่ปลาหายไปหมดแล้ว
ไหนเดี๋ยวเอาไอ้ที่ไปผูกก่อน เราก็ยังไม่เสร็จ
ดูไข่ปลามันยังใสอยู่เลยไม่ได้ เดี๋ยวว่าไข่ไม่สุกแล้ว ไข่พวกนี้มันเหมือนไข่ปลาเซียวอ่ะ
อืม
ถ้าไข่ปลาเซียวแล้วมันจะใสๆไม่สุกก็เดี๋ยวเนี่ย
ขาว
เดี๋ยวเหม็นคาว เราใส่ส้มไปก่อนแล้วมันไม่คาวแล้ว หาไข่ไม่เจอเลยคนนี้ ไข่ละลายแล้ว ไข่ออกไปเป็นนี่หมดแล้ว
อืมเนื้อปลาใส
ไข่ออกเป็นนี่หมดแล้ว นี่
นี่
ไข่ออกเป็นนี่แล้ว ไข่ไปเกาะกับผักหมดแล้วฮะ ไข่มัน
ถ้าจะมัน
จะนี่
หวานมัน
ปลาใหญ่ไข่ปลาใหญ่ อร่อยสุดเชฟอร่อยสุดเชฟ เดี๋ยวตุ๊กช้อนไปไหนวะ เอาให้เชฟที่ถ่ายชิมกันเนี่ย ว่าอร่อยไหม
โรตี
เฮ้ยเอ้ย
โรตีโรตี
ไหวดิวไหวดิวอะไร
แม่ช่วยมาม่าอยากกินโรตี ตีมันเหรอ